สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดี อ่าบ่ายของวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถไถหน้าร้านค่ะ รถไถที่ยังไม่ติดจองแล้วคันที่เข้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวชมคันแรกก่อนเลย คันแรกเป็นลูกคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ คันนี้แม่ค้าเพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะ อ่า ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นเป็นมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง แม่ค้าเปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารครบ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้น พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพฟรีค่ะ คันนี้แม่ค้าเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวท่อเดี๋ยวแม่ค้าจะทำสีท่อให้ค่ะ จะพ่นสีดำให้ค่ะลูกค้าสวยๆเลย เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสี่สิบห้าแรงม้าค่ะคันนี้ คันต่อมาเป็นรุ่นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ ค่ะ คันนี้ยังไม่เก็บงานค่ะ ก็ ภายนอกอาจจะดูไม่สวยค่ะลูกค้า แต่ว่าภายในนี่ สุดยอดเลยค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะไปรีวิววิดีโอการทำงานของคันนี้ให้ชมค่ะวันนี้ ก็จะอัปเดตลง YouTube พรุ่งนี้ค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะแม่ค้าก็เลยเอาเข้ามาค่ะ เดี๋ยวภายนอก เดี๋ยวแม่ค้าถอดรูปให้ค่ะ ง้อถอดรูปค่ะ เดี๋ยว อ่า จะถอดรูปให้สวยๆหล่อๆแจ่มๆเลย เดี๋ยวรอชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าถอดรูปเงาะ ให้ชมค่ะ อ่า คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวน แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะคันนี้พร้อมเก็บงานแล้วก็ อ่า ปรับสภาพให้ฟรีค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ปี ห้าเก้า คันนี้ยังอยู่นะคะ คันนี้ยังอยู่อุปกรณ์จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวน ซี เอ็ม ที เป็นรถปี ห้าเก้า เล่มเอกสารครบ อุปกรณ์สองชิ้น เปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่สิบเก้า แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งเลย ก็จะเหลือเปลี่ยนไฟท้ายค่ะ อ่า วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จะมียันมา สามสิบเก้า แรงม้าเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ สวยมากค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังหายันมาสามสิบห้าแรงม้า สามห้าสามเก้าสี่เก้า อยู่แวะชมที่ร้านเลยค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานทุกคันเลย คันต่อมาคันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เป็นรถไล่เดิมๆเลยค่ะ ดูสีแป๊บสีน็อตค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใช้งานกันอีกยาวๆเลย คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสามค่ะ อุปกรณ์จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานบุก ผานบุกสีใบตาช้าง และคันยังไม่เก็บงานค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย อ่าสามสิบหกแรงม้าคันนี้ อุปกรณ์สองชิ้น ตาช้าง แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่สองแสน แปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ แม่ค้าเก็บงานไม่ทันค่ะ ลูกค้ากำลังทยอยเก็บ อ่ารถไถคันที่ติดจองก่อนอยู่ค่ะ ก็จะเรียงคิวเก็บงานเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เราต้องเก็บงานคันที่ติดจองก่อน เพราะว่าลูกค้าต้องรีบไปใช้งานค่ะ อ่าคันต่อมา เป็นรุ่น คูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ปีห้าแปดค่ะ อ่าคันนี้แม่ค้าก็ได้รีวิวกับวิดีโอการทำงานไปแล้วนะคะคันนี้ จะได้อ่าใบมีดด้านหน้าผาน ผานบุกสามใบค่ะคันนี้ผานบุกสามใบตาช้าง เป็นรถจดทะเบียนปีห้าแปดและเอกสารครบอุปกรณ์สองชิ้นตาช้าง เปิดราคาขายที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็จะมีคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ค่ะกำลังเก็บงานสีเสร็จค่ะพรุ่งนี้ก็น่าจะประกอบเสร็จค่ะ อยู่ร้านจะมี สี่สิบห้า ดี ที สี่สิบห้า ดี ไอ ค่ะ แล้วก็คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด สามสองศูนย์แปด เอส พี อ่า ยันมาสี่เก้า ยันมาสามห้า สามเก้าค่ะลูกค้า ชอบคันไหนทักแม่ค้าเลย หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราส่งฟรีภายใน สามร้อย โลค่ะ สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ แล้วก็ขายเงินสด ขายเงินสด แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ยินดีรับสมาชิกธกส แล้วก็ อ่า พิกัดร้านค่ะ พิกัดร้านรถไถเหล่านาดีขอนแก่นจะตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ร้านเราขายรถไถมือสอง สภาพดีพร้อมใช้งาน แล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีค่ะ แม่ค่ะทางร้านเราจะไม่เก็บตังค์ลูกค้าเพิ่มนะคะ ปรับสภาพฟรีทั้งคันเลยค่ะ เก็บจุดรั่วซึมให้ ก็ทำสีค่ะทำสีเป็นบางจุดค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถ คันที่ยังไม่ติดจอง แล้วก็คันที่จะเข้ามาใหม่เพียงเท่านี้ค่ะฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ